บางคนนะครับลงคลิปที่ผิดใช่ไหม บางคนตั้งค่า stream ที่ผิด เราพอเราลงคลิปไปสักพักหนึ่งนะครับ หรือพอทุกๆสิ้นเดือนมาเนี่ย ระบบ Facebook เขาตรวจเจอว่า เธอทำผิดกฎนะโดน บัญชีถูกจำกัดการสร้างรายได้ถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Reels หรือ stream หรือผิดนโยบายหนึ่งละเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองโอเคละนโยบาย partner นโยบายอะไรต่างๆเนี่ย นะครับที่มันขึ้นแจ้งเตือนว่าสีแดงเนี่ย นะครับในเครื่องมือการสร้างรายได้ หลายๆคนนะครับมือใหม่ผมแนะนำนะครับเวลาเราลงคลิป บางคนบอกว่าลงไปเลยมันไม่ผิดหรอก มันไม่ผิดใช่มันไม่ผิดนะ บางอย่างคือ AI ของ Facebook เวลาเขาตรวจเจอเนี่ยคือเขาจะส่งไปหมด นะครับ นึกภาพออกไหมแต่คุณไม่ผิดในวันนี้แต่วันหน้าแต่ทุกๆสิ้นเดือนของวันที่28นะครับ ทุกวันที่28ของทุกเดือนเนี่ยตั้งใจฟังนะครับว่า คือระบบของ Facebook ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเขาจะตัดยอด มาวิเคราะห์ประมวลผลว่าเธอทำอะไรที่ไหนอย่างไรว่าคุณ ได้เท่าไหร่ประมาณนี้เอาง่ายๆคือเหรียญคุณได้เท่าไหร่สรุปผลวิเคราะห์นะเขาตัดยอดนะ ที่เขาจะแบ่งสัดส่วนให้เรานี่แหละ นะครับเอาเข้าใจง่ายๆนะครับแต่ทุกวันที่28ของทุกเดือนเนี่ย Facebook เขาจะ ประมวลผลตั้งแต่วันที่1มาแล้วว่าเธอทำผิดอะไรที่ไหนอย่างไร แต่คุณต้องเจอแน่ๆแต่คุณไม่ได้เจอหรอกที่ผ่านมาคุณไม่ทำผิดฉันไม่ลงฉันลงปกติมันไม่ผิดนะแต่พอทุกสิ้นเดือนมาคุณเจอเลยเรียบร้อย นะครับสรุปเราต้องมาตามแก้ นะครับบางคนพอมาแก้เสร็จในช่วงที่แก้ผมแนะนำนะ ในช่วงที่เราทำผิดเรามาแก้ บางคนไม่ลงคลิปเพราะว่าอะไรครับเครื่องมือสร้างรายได้ถูกจำกัดนะฉันจะลงทำไมอะลงไปก็มีรายได้เข้าลงไปก็มีโฆษณามันเข้าอ่ะ คุณรู้ไหมว่า ในช่วงที่เราแก้ในช่วงที่เราผิด นะครับ Facebook เขาก็รอให้เรายืนยันตัวตน เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ ว่าหนึ่งละเธอใช่ตัวตนที่แท้จริงไหมเธอมาหลอกฉันไหม นึกภาพออกไหมครับ แต่บางคนไม่ลงนะรอจนหาย ลบแล้วทุกคลิปในคลิปสั้นคลิปยาว ก็ไม่หาย เป็นเดือนก็มีเป็น2เดือนก็มีนึกภาพออกไหม นะครับมันเป็นอย่างนี้บางคนลบออกหมดนะก็ยังไม่หายก็มีจริงๆเพื่อนๆแต่บางคนลบใน Reels ออกหมดก็ไม่หาย ระบบเขาก็ยังไม่แจ้งเมื่อว่าแก้ไขเสร็จเป็นสีเขียวปกติคุณสร้างรายได้ได้ต่อเพราะว่าอะไรครับคือปัญหานี้มันเกิดจากหนึ่ง เราไม่ลงคลิปเพื่อยืนยันตัวตนของเรา ไม่ทำอะไรเลยอะรอให้มันหายทั้งๆที่ลบคลิปออกหมดแล้วนึกภาพออกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ คือ คือ Facebook เนี่ย นะครับเขาจะรอให้เรายืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมแนะนำก็คือลงคลิปปกติ ลงสม่ำเสมอแต่โฆษณามันไม่เข้าไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าอะไรครับคือสมมุติว่าเราลงคลิป ไม่ใช่ครับสมมุติว่าเราลบคลิปออก นะครับบางส่วนแต่ถ้าเราลบหมด ลบไม่หมดเนี่ยพอเราไปส่งตรวจสอบบางครั้งมันก็ไม่หายใช่ แต่เราอะผมแนะนำคือต้องไล่ดูดีๆแต่ละคลิปแต่ละคลิป ในคลิปสั้นคลิปยาวในกรณีที่เราผิดอะไรก็ไปไล่ดูพอเราได้ไล่ดูเสร็จเรียบร้อยโอเคฉันมั่นใจละ เธอค่อยส่งตรวจสอบ พอส่งตรวจสอบเนี่ยต้องรอประมาณ 10-15 วันนะแล้วแต่ในกรณีที่เราทำผิดมากผิดน้อยแต่ละเคสแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเอาหนึ่งอาทิตย์เป็นหลัก1อาทิตย์เป็นหลัก1อาทิตย์แต่โดยหลักๆก็คือรวมๆก็10-15 วันแล้วแต่เคส แต่ในช่วงที่รอเนี่ยผมแนะนำคือ1ลงคลิปปกติเหมือนเดิมที่เราเคยลงเหมือนกับว่าเราลบไปแล้วเราก็มีต้องมาทำคลิปใหม่ เหมือนกับยืนยันตัวตนน่ะ ลงคลิปเพิ่มหมายถึงว่าลงคลิปที่ทดแทนที่เราลบไปอ่ะ ก็ลงปกติเพื่อให้ยืนยันตัวตนว่าเรายังมีตัวตนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ จริงๆแต่บางคนไม่ลบแต่บางคนไม่ลงก็มีแต่คุณต้องรอนะ แสดงว่า Facebook ก็จะมองว่า AI Facebook เขาจะมองว่าคุณไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่าคือมาหลอกใช่ไหม เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อนๆผมแนะนำคือลงปกติดีที่สุด นะครับไม่ใช่ว่าจะรออย่างเดียวรอให้หาย ครับเพราะว่าบางอย่างใน5ข้อใน Facebook ที่เขาให้มาเนี่ยสตอรี่ภาพนิ่ง นะครับคลิปสั้นคลิปยาวไลฟ์สดเนี่ยผมแนะนำคือทำไปเลย5ข้อนี้ นะครับพอลงไปสักพักในช่วงที่รอ15วันเนี่ย โอเคคุณมั่นใจแล้วฉันลบคลิปแล้วเธอก็จะกลับมาเปิดสร้าง รายได้อีกเช่นเดิมนะครับถ้าเราทำผิดบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ พอหายแล้วกลับมาทำผิดเนี่ยอย่าลืมนะว่า Facebook อาจจะมองว่าเราทำผิดบ่อย Facebook เพจเราอาจจะโดนปิดกั้นการมองเห็นก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ฝากเป็นแนวทาง